สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากใหม่กริบเลยไม่เคยเข้าอยู่สักครั้งนะคะมาขายให้ในราคาพิเศษค่ะและเป็นห้องของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะคอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์หรือเลยท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่เข้าออกง่ายค่ะและยังใกล้ในส่วนของสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โลตัสนะคะหลักสี่ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้ BTS สถานีสายหยุดซึ่งเป็นส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคตค่ะและนะคะอนาคตอันใกล้นี้นะคะตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่สะพานที่จะตัดไปในส่วนของเส้นวิภาวดีค่ะทำให้เราสามารถเดินทางไปสนามบินดอนเมืองได้ง่ายมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะพิเศษที่สุดวันนี้คือมาขายให้ในราคาพิเศษแน่นอนค่ะราคานั้นคือ 2,200,000 บาทนะคะตกเฉลี่ยตารางเมตรละ 60,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะได้2ห้องแบบนี้เลยมีพื้นที่นั่งเล่นตรงกลางให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยจะอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าจะซื้อปล่อยเช่านะคะก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะฟ้าพาชมห้องเลยนะคะภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะเริ่มต้นจากเปิดประตูเข้ามานะคะเราจะพบกับในส่วนของ พื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะประตูเป็นแบบ digital door lock ค่ะแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะล้างจานขนาดใหญ่แบบนี้ built-in ชั้นวางเก็บเครื่องครัวได้เยอะเลยนะคะและนะคะถัดมาก็จะมีในส่วนของชุดโต๊ะรับประทานอาหารให้ด้วยนะคะเก้าอี้มี4ตัวของใหม่เลยค่ะยังไม่ได้แกะเลยพร้อมกับโซฟานะคะ2ที่นั่งแบบนี้นะคะใหญ่ๆยังไม่ได้แกะเช่นกันค่ะมาพร้อมกับผ้าม่านสวยๆติดให้เรียบร้อยค่ะและมีในส่วนของแอร์ด้วยนะคะ1ตัวบริเวณพื้นที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เป็นชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ชั้นขอเก็บของนะคะถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอน ใหญ่นะคะจะอยู่ที่ฝั่งขวามือค่ะเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับในส่วนของเตียงนอนกันนะคะขนาด5ฟุตนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยภายในบริเวณห้องนอนใหญ่กว้างมากค่ะมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะขนาดใหญ่แบบนี้เลยมีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะห้องนี้มีผ้าม่านนะคะสวยๆให้เรียบร้อยค่ะและห้องนี้นะคะมีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะระเบียงใหญ่ตากผ้าได้อยู่มุมนี้ค่ะ ภายในห้องนอนใหญ่มีแอร์ให้ด้วยนะคะ1ตัวค่ะตรงนี้เป็นกระจกนะคะสามารถนำกระจกแล้วก็ชั้นวางนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะสามารถนำชุดโต๊ะเก้าอี้มาวางตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะให้ดูตู้เสื้อผ้าใหญ่มากทุกคน แอร์อยู่ตรงนี้ภายในบริเวณห้องนอนนี่คือกว้างมากรับรองว่าโอ้โหอยู่แล้วสบายแน่นอนค่ะถัดมาค่ะฟ้าพาชมในส่วนของ เป็นอีกห้องนึงนะคะห้องนี้อยู่ฝั่งนี้ค่ะอยู่ตรงข้ามกันมีเตียงขนาด3ฟุตให้ค่ะแล้วก็ผ้าม่านติดให้เรียบร้อยค่ะตู้เสื้อผ้ามีให้เรียบร้อยค่ะและมีในส่วนของแอร์ให้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะและถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำมีเครื่อง มีในส่วนของตัวฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ ราวตากผ้าในห้องน้ำกระจกส่องแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะหรือจะซื้ออยู่เองนะคะ หรือซื้อปล่อยเช่าซื้อลงทุนนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องสวยใหม่กริบแบบนี้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าหาในราคานี้นะคะ ขายในราคา 2,200,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สนใจก็คือทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ สามารถนัดดูห้องได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ